โอเคก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับอยู่ผมเองครับ I am OakZa นะครับซึ่งวันนี้อยู่กับแบบ Wasabi P นะครับผมก็จะมาสอนหาดาบ มาร์ชเมลโล่ V1 แล้วก็ V2 นะครับผม อุ้ย อย่างแรกเลยนะครับ ให้เราเนี่ยเดินออกมาจากตรง safe zone ตรงนี้เลยนะครับผมนะเราก็จะเจอกับ พวกนี่ครับจะมีมาร์ชเมลโล่ตรงนี้ครับให้เรากดซื้อไปเลยนะครับ กดซื้อมาผมแล้วก็ผมจะกดใช้เลยจึ๊บนะผมมารีวิวร่างแรกกันก่อนนะครับ ซึ่งร่างแรกก็จะเป็นประมาณนี้ไม่มีเอฟเฟกต์ไฟเนาะโอเคตีปกติเนี่ยจะ damage เท่าไหร่วะเนี่ย มันต้อง reset character นะครับ เพราะว่ามัน bug นะครับ โอเคมาเอาใหม่ใหม่ ครับมากดตีปกตินะครับ ก็ damage 3,900ครับถือว่าแรงมากครับผมนะซึ่ง skill จะเป็นมาร์ชเมลโล่อย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับประมาณ damage 10,000นะครับผมนะ ประมาณนี้ครับผมแต่ต่อไปครับวิธีการทำเนี่ยให้มันเป็นแบบ V2 นะครับผมนะก็ ตามผมมาเลยครับให้เราเนี่ยไปตีเราต้องเสกเกาะรับก่อนนะครับ นะครับกดซื้อมาปุ๊บ ซื้อมาแล้วนะนี่คือซื้อนะครับแต่ว่ากูไม่มีตังค์ เดี๋ยว กูต้องไปฟาร์มตังค์ใช่ไหม คือจน เอ่อ จน ดับ เอาเราไม่ได้ เกด เฮ้ยกดชิบหายละชิบหายละขัดข้องทางเทคนิค ขัดข้องทางเทคนิค ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยครับผิดพลาดทางเทคนิค ผิดพลาดทางเทคนิคไม่มีตังค์ชิบหายแล้วเดี๋ยวแก้สถานการณ์แป๊บ โอเคมาเมื่อกี้นี้ผิดพลาดทางเทคนิคนะครับผมนะอย่างแรกผมมาตีปกติตีปกติ damage ไม่เข้าเลย ต้อง reset character ก่อน ครับ 90,000 เว้ย damage 90,000 เกือบแตะแสนน่ะโคตรแรงอ่ะ ไงไว้ skill โอ้ยแรงจัด100,000 กว่า เหมาะฟาร์มเริ่มต้นสัสๆเลยนะครับผมนะ เนี่ยเหมาะผู้เล่นเริ่มต้นจัดเลยครับ แรงเวอร์แรงเวอร์นี่ดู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 ไอโอ๊กนัก spawn เว้ย ไอ OakZa นัก spawn นะครับเออเทียบกับดาบไม้ดาบไม้แม่งเก่งกว่าเยอะเลยเฮีย <laughs> ดาบไม้ไมครับนะครับผมนะฮะก็คลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับผมนะก็วิธีทำก็ให้คุณเนี่ยมีมัชเมลโล่ก่อนนะครับมีมัชเมลโล่พร้อมกล่องหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับ และให้เรามาที่เกาะลับนะครับผมนะเกาะลับนี่เลยนะครับ แล้วให้คุณเนี่ยกดใช้นะครับ แล้วก็มันบอกว่าต้องการด้วยนะ แล้วให้เรากดไปปุ๊บนะครับผมเราก็จะได้มาแล้วนะครับ เป็นกล่องเลยเนาะโอเค ก็คลิปนี้เพียงแค่นี้ขอบคุณที่รับชมนะครับบ๊ายบายครับ